เอาเบิ่งนี่จ้า สิพาเบิ่งวิวเนาะ แล้วบัดทีนี้สิมาสัมภาษณ์อีพ่อผู้ขับรถ ลาวขับรถอีซูซุเครื่อง 1.9 เป็นจั่งใดจ้า เห็นวิวแล้วรู้สึกว่าคุ้มกับที่ขึ้นมาบ่
คุ้ม
ฮะ
คุ้มอยู่ คุ้มบักหลายเลย
คุ้มบักหลาย
ในชีวิตนี่ ว่าขับรถเป็นซื่อๆ เป็นก็ต้องให้ขึ้นมาเบิ่งทุกลักษณะ ทุกหนทางที่หวาดเสียวที่โค้ง อันตรายปานใดก็ต้องมาจุดนี้ให้มันพ้อ
เออ แล้วเครื่องเจ้าดับไปจักเทื่อ
เครื่องดับเทื่อหนึ่ง
แล้วเฮ็ดจั่งใด
ดับที่ว่ามันเหมิดมาเกียร์หนึ่งเกียร์สอง มันเหมิดครับ
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัด
จอดไว้ให้เขาเปลี่ยนเอาขึ้นให้
นี่บ่ต้องเป็นห่วงนะจ้า คันเฮาไปบ่ได้นี่ เฮาจอดคาหม่องเลย
มันสิมีคนพื้นที่เขามาอยู่หั่นล่ะ เขาสิมาเอาขึ้นให้
จ้า บ่ต้องกลัว
บ่ต้องกลัว บ่ต้องย้าน
อย่าบืนไปต่อ ถ้าว่าเจ้าของบ่ไหว มันพลเมืองดีสิมาซอยเฮาเองจ้ะ
<laughs>
โอเค
มันมีทีมงานคอยเหลืออยู่ในบ้าน
จ้า จ้า
เขาขับไป เฮาฮอดหม่องใดหม่องหนึ่ง ขับไปง่าย เฮาขึ้นได้ เขาก็สิขับมาให้เฮาจั่งไปขับต่อ
จ้า จ้า โอเค โอเค
ตะงึด